สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาจัดโต๊ะ จัดโต๊ะผู้ใดอย่าฟ้าวฮ้ายข้อยเด้อข้อยลงคลิปบ่อยๆมื้อนี้ อันข้อยสิบอกว่าคลิปลงบ่ทันพี่น้องมันเต็มกล้องต้องฟ้าวลงเด้อผู้ใดบ่สะดวกเบิ่งก็ <laughs> ผ่านไปโลดเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ลงบ่อยมาก สิบอกว่ามาจัดโต๊ะอาหารวันเกิดย่ากับวันเกิดคุณสามีเพิ่นจัดร่วมกันเนาะข้อยก็เลยมาจัดโต๊ะอาหารให้เพิ่นซี้นะ อันเพิ่นจัดร่วมกันสองพ่อแม่ลูกเพิ่นนี่เสร็จแล้วเห็นไหม จัดโต๊ะนะคะสวยๆอย่างนี้นะคะ วันเกิดคุณย่ากับวันเกิดคุณสามีย่าอยู่ข้างหลัง นี่ค่ะ นี่ให้เบิ่งโต๊ะ จัดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมพอแดนก่อนอื่นก็กินขนมปัง กับเนยกับอันนี้เนาะแล้วก็อันช็อกโกแลตผู้ใดสิกาแฟก็ว่าไปเนาะโอเคค่ะ พี่น้องส่ำนี้แหละเนาะให้เบิ่งตะตูดแม่ย่าเห็นบ่